นี่ครับทั้งชุดนะครับรวม power ที่ตามที่ลงนะครับ อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนละกันไม่มี ชุดนี้ไม่มี CPU นะครับ มีแถมไปครับมีการ์ดจอครับ นี่ครับ เริ่มแล้วค่อยๆไล่ไปนะครับ นี้อะไรอะ แกะดูครับ มีไหม นี่ก็มี CPU นะครับ 3,200 ครับ ไล่ดูทีละตัวไป นี่อะไร นี่เป็น512นะครับ โอเค
เจ็บ
กดซูมเลย นี่ครับ
เจ็บ
ตัวที่หนึ่งจบไป
ไม่อยู่
ตัวที่สองตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่มีแรม ตัวนี้มีอะไรเปล่า เดี๋ยวเปิดดูครับ
จะเช็คว่ามีกี่กอง
เปิดไงลืม
แล้วก็
อันนี้คือ
มันอยู่ตรงนี้
เซเลรอนนะครับ2 จิกครับ
เข้าอะไรใจมาเข้าไป
เดี๋ยวค่อยมาปิด
มันพูดซะเยอะ ธนาคารเด็ก
ตัวต่อมา
ใช่ไง
ดูถอยหลังมาหน่อยแล้วกันเมื่อกี้มันคืออะไร เมื่อกี้คือ นี่ครับบอร์ด โอเค <coughs> ยังไม่ตัวนี้ครับนี่บอร์ดเก่า370นี่เป็น AMD ครับไม่ใช่370ตัวต่อมา
ไม่อีกก็อยู่
นี่ 370ตัวนี้ นี่370แน่นอนเจเนอรัลนะครับ มันอะไรไม่รู้เก่าแล้ว 1,000 ได้ 1,000
คนละมือ
แรม128นะครับ SD ป่ะ ตัวสุดท้าย นี่ โอเค นี่ DDR 256อยู่ตรงนี้ DDR 256ครับ266ครับ ก็เดี๋ยวแกะตรงนี้ดูให้ แกะยากหน่อย ต้องเอาไขควงแล้วล่ะ เอานี่ก็ได้ โอเค แกะให้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็น AMD Athlon เท่าไหร่วะ ตามนี้เลย 2,000 ครับ โอเคครับ ตามเนี้ยครับ จะใส่เหมือนเดิม นี่ก็ power 2 ตัวแล้วครับ โอเคครับ